โอ้ไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V อีกแล้วนะครับผมและตอนนี้หลังจากที่ผ่านไปหลายวันเนี่ย เราก็มากับภารกิจนี้แล้วนะครับ ก็คือปล้นห้างทองนะครับ ซึ่งจากครั้งที่แล้วที่เราได้ทำการวางแผนไปอย่างสวยงามเนี่ย ตอนนี้วันนั้นก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์ได้ทำการโทรมาบอกผมแล้วครับว่าให้ผมเนี่ยไปทำการขโมยรถหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นรถของทางแอร์นะครับ ก็คือรถบริษัทแอร์นะครับ ซึ่งในรถคันนั้นเนี่ยจะมีชุดของการพ่นแอร์นะครับ แล้วก็จะมีแบบแมสที่เอาไว้ปิดหน้าแล้วก็รอดจากแก๊สต่างๆ ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่แมสพวกนั้นหรือชุดพวกนั้นเนี่ยเราก็จะรอดจากแอร์นะครับแล้วก็คือถามว่าทำไมจะรอดจากแอร์ปกติแอร์มันก็ธรรมดาความเย็นนะครับ แต่ว่าแก๊สแอร์ที่เราจะไปพ่นในห้างทองกันเนี่ย เราจะเป็นใช้แก๊สของเลสเตอร์นะครับ ซึ่งแก๊สนั้นจะทำให้ทุกคนสลบนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะใส่หน้ากากอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะไปทำการปล้นนะครับผมก็คือในเมื่อทุกคนในห้างทองสลบ เราก็จะปล้นได้อย่างสบายๆเลยครับผม ตอนนี้เราก็เลยจะไปทำการขโมยรถมานะครับ ซึ่งจะเป็นรถของทางแอร์นะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยผมเห็นรถคันนี้มันดูเท่กว่าครับผมคือรถของผมกว่าจะขับไปถึงมันนานพอดีก็เลยขโมยรถคันนี้แม่งเลยทุกคนอันนี้ก็จะเฟี้ยวกว่านะครับผมมา แล้วก็คือเราจะไปทำการขโมยรถคันนั้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายๆมากเลยครับผมการขโมยรถช่วงนี้สำหรับผมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่เอารถอันอื่น เพราะว่ารถคันนั้นเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ต้องการรถคันนั้นหรอกครับ รถที่ผมต้องการเนี่ยจะเป็นรถของตำรวจใหญ่ๆคันหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรารีบทำการขโมยรถที่เป็นรถแอร์กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งจำเป็นเนี่ยก็คือในรถคันนั้นมีชุดนะครับ และตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ทางค่ายแอร์แล้วชุดนี้แหละครับผมแล้วก็จะมีหน้ากากด้วยนะครับ ซึ่งมันอยู่ในรถคันหนึ่งของที่นี่นะครับเดี๋ยวอันดับแรก เราจะทำการจอดรถตัวเองก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมา และตอนนี้เนี่ยคนคนนี้ก็คิดว่าผมอ่ะจะมาซื้อของนะครับ แต่จริง ๆ เขาไม่ดูให้ทุกคนมันต่อยผมว่ามันรู้แล้วว่าผมจะมาขโมยของ แต่ผมจะไม่สนมันนะครับ ผมจะรีบไปขึ้นรถเลยนะครับ แล้วก็คือด้วยความเร็วสูง พวกนี้ก็น่าจะจับผมไม่ทันหรอกเนาะทุกคนมา เนื่องจากพวกนี้ก็เป็นแค่คนขายของธรรมดานะครับ ไม่ใช่แบบระดับระดับพวกตำรวจเนาะทุกคนทีนี้เนี่ยตอนนี้เขาโทรหาตำรวจแล้วนะครับ และทีนี้ผมต้องรีบหนีตำรวจก่อนเลยนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะได้รับรถแอร์มานะครับ ซึ่งข้างในรถนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเสื้อผ้า แล้วก็มีเจ้าตัวแบบแมสอะไรที่เอาไว้ปิดหน้า แล้วก็รอดจากแก๊สต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นรถของทางแอร์แหละครับผมเราก็จะเหมือนเราจะปลอมตัวเป็นคนไปพ่นแอร์ครับ แต่จริง ๆ เราจะไปพ่นสารสลบนะครับ ก็คือยาสลบในกลิ่นของแอร์นะครับ และหลังจากนั้นทุกคนก็จะสลบครับ และตอนนี้เนี่ยผ่านไปสักพักผมก็หลบหนีมาจากตำรวจได้อย่างสวยงามแล้วนะครับ และทีนี้ผมจะเอารถคันนี้ไปจอดที่บ้านของเลสเตอร์นะครับ และผมยังต้องขโมยอีกรถหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นรถของทางตำรวจนะครับ แต่ว่าที่จะขโมยเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งในส่วนของแผนการนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เราจะรีบทำการเอารถคันนี้ไปจอดที่บ้านของเลสเตอร์กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมาเราก็จะได้ไปทำการขโมยคันต่อไปนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ถึงหน้าออฟฟิศของเลสเตอร์นะครับ จะเรียกว่าบ้านหรือออฟฟิศดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปกติเนี่ยบางทีเลสเตอร์ก็มาพักตรงนี้บ้างมาอยู่ตรงนี้บ้าง บางทีก็เรียกบ้าน บางทีก็เรียกออฟฟิศเนาะทุกคนมา และตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการโทรคุยกับเลสเตอร์อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมและเลสเตอร์ก็คือบอกผมว่าให้ผมรีบไปทำการขโมยรถอีกคันได้เลยก็คือรถของทางตำรวจนะครับ และตอนนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราจะต้องรีบทำการเอารถคันนั้นมาจอดที่นี่ด้วยนะครับ และวันพรุ่งนี้เราจะได้ไปทำการปล้นแล้วทุกคนก็คือดีใจมากเลยครับผมเวลาที่รอมานานก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม และทีนี้อันดับแรกเราจะรีบทำการจอดหาที่ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเราจะทำการเล็งเป้าหมายนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเลสเตอร์บอกว่ากำลังจะเคลื่อนไหวอยู่นะครับ จะเป็นรถคันใหญ่ๆของทางตำรวจนะครับผมเราต้องรีบทำการขโมยรถคันนั้นเราก็หนีมาจากตำรวจครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไปทำการเอารถคันนั้นไปจอดที่บ้านของเลสเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็คือนี่เลยครับผมรถที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ จะเป็นคันนี้เลยครับผมแล้วก็คือเมื่อกี้ข้ามมานะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีรถคันนี้เนี่ยเราก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับ และเราก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้นะครับ ว่าทำไมถึงผมต้องขโมยรถนี้นะครับมา และตอนนี้เนี่ยตำรวจตามผมอย่างหนักเลยนะครับ และผมเนี่ยจะต้องรีบทำการหลบจากตำรวจด้วย แล้วก็ขโมยรถคันนี้ด้วยนะครับ ผมพยายามจะแบบยิงล้อคันนี้นะครับ แต่ก็มันหา มันยิงไม่ได้อะทุกคน มันยิงไม่ค่อยติดอะเนาะทุกคน แต่ก็ตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็คือขโมยรถมาแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับผม และทีนี้เราจะเอารถคันนี้ไปจอดหน้าออฟฟิศของเลสเตอร์ แล้วก็เตรียมวางแผนเลยครับ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะดึกมากแล้วด้วยนะครับ และหลังจากนี้เนี่ยพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปทำการปล้นที่ห้างทองแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้รู้กันอีกทีนะครับ ว่าเหตุผลที่ขโมยรถคันนี้คืออะไรนะครับ เอาเป็นว่าเราลองเดาแล้วเม้นกันในคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าทำไมถึงผมต้องขโมยรถคันนี้นะครับ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะแบบอีกสักพักเดี๋ยวเราก็รู้กันเองนะครับผมมาแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอากาศคือแบบดึกมากแล้วนะครับผมมาพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าๆเลยครับผมตื่นแบบปล้นของนะครับผมมา ตอนนี้ก็คือขับไปอย่างสบายๆชิวๆนะครับ เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบเตรียมการหนักนะครับ แล้วดูดิทุกคนรู้สึกเหมือนมองทางไม่ค่อยเห็นเลยทุกคนเนื่องจากมันดึกนะครับผมมาแต่ก็คือยังพอขับได้แหละครับผมมาแล้วก็เอารถไปจอดในกาลาดนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยนี่จะเป็นกาลาดปะเนี่ยทุกคนหรือเป็นที่จอดรถธรรมดานะครับ มันเป็นทางเดินนะครับเลสเตอร์ก็โทรมาพอดีเลยเขาก็บอกผมว่าขโมยเสร็จยังผมก็บอกไปว่าขโมยเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกพี่แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะรีบทำการเดินไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าฝนก็เพิ่งจะตกนะครับผมมาตอนนี้ก็ตกอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาและตอนนี้วันต่อไปก็มานะครับผมนี่เราก็กำลังจะวางแผนกันอยู่นะครับ ว่าจะเอายังไงบ้างตามที่คุยกันไว้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือ ตอนนี้เนี่ยแฟรงคลินก็นั่งอยู่นะครับ ส่วนผมไมเคิลก็กำลังจะบอกอยู่นะครับ ว่าแผนการก็ง่ายมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากทำให้สำเร็จก็เชื่อฟังกันแล้วก็คือเชื่อเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์บอกให้ทำอะไรก็คือต้องทำตามที่เลสเตอร์บอกนะครับ และอีกสองคนอีกสามคนนี้เนี่ยก็คือคนที่ผมได้เลือกไว้จากคลิปที่แล้วนะครับผมมา ตอนนี้ก็คือเลสเตอร์กำลังจะอธิบายนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับในแผนการครั้งนี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใกล้จะไปทำการปล้นแล้วเราก็คือต้องระวังระวังตัวให้มากนะครับ คือถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรขึ้นมานี่จะซวยกันได้นะครับ แล้วเขาก็บอกแฟรงคลินว่าแฟรงคลินจะเป็นคนพ่นสารสารสลบก็คือยาสลบเข้าไปในแอร์ของห้างทอง ส่วนไมเคิลกับอีกสามคนเนี่ยจะไปทำการปล้นนะครับ แล้วก็จะมีแฮกเกอร์คนหนึ่งด้วยนะครับ ผมก็คือ รวมไมเคิลแล้วเนี่ยสามคนนี้จะไปทำการปล้นและอีกคนหนึ่งจะเป็นแฮกเกอร์นะครับ แล้วเราก็ต้องคุยกันว่าใครจะทำอะไรบ้างนะครับผมมาและตอนนี้เราก็จะเริ่มแผนการกันแล้วนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมาแล้วก็คือถ้าเห็นคลิปสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามและเป็นกดกำลังใจกดไลค์อะไรให้ด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือเราจะรีบทำการขึ้นรถเลยนะครับผมแล้วก็คือบอกเลยว่าแผนการครั้งนี้ของผมเนี่ยต้องไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ชิลๆเลยนะครับผมมา และทีนี้เนี่ยเราก็คือขึ้นรถกันอย่างสวยงามแล้วนะครับ ส่วนผมกับแฟรงคลินเนี่ยได้ทำการขึ้นรถสีดำคันนี้นะครับ ส่วนอีกสามคนเนี่ยที่มีแฮกเกอร์คนนึงแล้วก็คนช่วยปล้นอีกสองคนที่แบบพวกผมหามาเนี่ยเขาก็คือขึ้นรถอีกคันนะครับ และตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับแฟรงคลินนะครับเราก็จะขึ้นไปบนตึกเดิมนะครับผมที่เราเคยวางแผนไว้นะครับ แล้วก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการฉีดสารเข้าไปนะครับ แต่อันดับแรกเราขอขึ้นไปบนชั้นบนสุดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมาแล้วก็คือเราก็จะค่อยๆไปพ่นสารยาสลบข้างใน แอร์ของร้านพิษนะครับผม และทีนี้ก็คือขึ้นมาอย่างเรียบร้อยนะครับผมและผมเนี่ยจำทางได้อย่างดีเลยครับผมจากที่ไมเคิลได้มารอบที่แล้วเนี่ยเขาก็คือบอกทางอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือการที่จะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องวางแผนกันอย่างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้วางแผนนี่คือแบบซวยเลยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็มาแล้วก็ขึ้นบันไดอย่างชิวๆเลยครับผมและดูดิทุกคนโอ้โห มันค่อนข้างจะสูงจังเนาะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาแล้วก็ขึ้นมากันอย่างเรียบร้อย แล้วมันมีทางอีกไหมเนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะครับแป๊บนึงเราต้องใจเย็นนะครับผมมา แล้วก็ ตอนนี้ก็คือใกล้จะเห็นแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวตอนนี้ผมขอปีนลงมาข้างล่างก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ มันค่อนข้างจะแบบทางมันค่อนข้างจะยาวไงทุกคนแล้วก็หาไม่เจอว่ะทุกคนเฮ้ยผมจะหาไม่เจอไม่ได้นะเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าหาไม่เจอนี่คือซวยแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเริ่มกันเนี่ย ผมจะต้องโทรไปบอกก่อนนะครับ ว่าผมเนี่ยทำการพ่นสารอะไรไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คืออันดับแรกเราจะปีนขึ้นแล้วก็หาเจอแล้วนะครับผมก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับผมนี่ตอนนี้ก็คือหยิบเจ้าตัวแก๊สของเราออกมานะครับ แล้วก็คือเฮ้ยเมื่อกี้ผมเผลอหยิบปืนแทนทุกคนนี่นะครับผมจะเป็นตัวแก๊สของผมนะครับ ก็คืออยู่ข้างล่างเนี่ยครับผมมาแล้วก็คือเราจะค่อยๆหยิบแก๊สของเรานะครับ เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ นี่เจ้าตัวแก๊สยาสลบของเราเราก็จะโยนไปในถังแอร์ของทางร้านนะครับผมและหลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการทำการปล้นเลยนะครับผมมาแล้วก็คืออันดับแรกค่อยๆเล็งกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมมา นี่นะครับผม สาม สอง หนึ่ง ตูมปาเข้าไปสิครับ มันไม่ใช่ระเบิดนะครับผมมันเป็นเจ้าตัวสารยาสลบนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยในร้านแอนไอ้เจ้าไม่สิทุกคนในร้านห้างธนาคารเนี่ยเอ้ยผมพูดอะไรของผมวะเนี่ยทุกคนในห้างทองของเราเนี่ยก็คือดูดิครับจังหวะนี้ก็คือมันเริ่มมาแล้วครับผมนี่สารยาสลบนะครับและทีนี้ทุกคนก็จะได้กลิ่นของสารแล้วก็ค่อยๆสลบเหมือนแซนเดอเรลล่านะครับผมหรือจะเรียกว่าสโนไวท์ว่าทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับช่างมันเถอะครับมาจังหวะนี้ก็คือเข้ามาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็คือเรามากันสามคนตรงนี้นะครับส่วนแฟรงคลินก็อยู่ข้างบนนะครับและทีนี้เนี่ยเราต้องรีบหยิบด้วยความเร็วสูงเลยนะครับจะมีอะไรที่แบบของที่มีมูลค่าเราต้องรีบเก็บให้หมดเลยนะครับเนื่องจากคือเรามีเวลาจำกัดนะครับคือถ้าเกิดว่าตำรวจผ่านมาเห็นนี่คือซวยเลยนะครับเราต้องรีบแบบรีบเก็บของอะครับผมแล้วก็คือเห็นอะไรรีบแบบพังกระจกแล้วเก็บเข้ากระเป๋าให้หมดเลยนะครับผมจะมีเศษกระจกโผล่มาบ้างก็เก็บเลยครับผมเพราะเราใส่ถุงมืออยู่นะครับแล้วก็คือเก็บหมดครับผมเก็บให้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ก็คือแบบร้อนเงินมากเลยครับผมโอ้โหทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือแบบค่อยๆเก็บทีละอย่างเลยนะครับจะค่อยๆก็ไม่ได้มันต้องรีบนะครับผมมาแล้วก็จังหวะนี้ก็คือเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวขอเช็คความเรียบร้อยก่อนอีกทีนะครับว่าเหลืออะไรบ้างไหมทุกคนแล้วก็เหลืออีกนิดนึงนะครับเราก็จะรีบเก็บกันเลยนะครับผมมา แล้วก็เหลืออะไรอีกไหมเอาดอกไม้นี่ไปได้ไหมทุกคนไม่ได้นะครับผมกระเป๋าก็เกือบจะเต็มแล้วทุกคนแล้วก็ทางนี้ก็เต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็คือเหลืออีกนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็จะรีบทำการพังเข้าไปเลยสิครับเราก็หยิบเอามานะครับผมโอ้โหทุกคนการปล้นรอบนี้นี่คือค่อนข้างจะเฟี้ยวมากเลยทุกคนแล้วก็นี่ตีเข้าไปสิเอาปืนเฉาะเข้าไปแล้วก็เก็บให้หมดนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือยังเหลืออีกอะทุกคนทำไมมันเยอะจังวะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ได้เงินมาโอ้โหทุกคน สี่พัน กว่าดอลลาร์ครับผมจังหวะนี้คือเกือบจะ ห้าพัน กว่าดอลลาร์แล้วอะครับผมมันเยอะมากเลยนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะรีบทำการน็อกเอาเจ้าตัว Security Guard ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมซึ่งจะเป็นคนที่แบบทำการเฝ้าอะครับผมเฝ้ายามอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้เราจะรีบขึ้นมอไซค์นะครับและตอนนี้เนี่ยตำรวจตามผมแล้วครับตำรวจตามสี่ดาวเลยนะครับผมก็คือค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับแล้วเราต้องรีบหนีนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราขับมอไซค์ไปด้วยความเร็วสูงนะครับเราต้องตามเพื่อนของผมไปนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ตามเพื่อนก็คือตายครับผมแล้วก็คือรีบไปด้วยความเร็วสูงนะครับและตอนนี้เนี่ยแฟรงคลินก็คือรีบทำการขึ้นไปบนรถคันนั้นแล้วครับผมก็คือรถตำรวจที่ผมขโมยมานะครับที่มันค่อนข้างจะไซส์ใหญ่ด้วยนะครับผมถามว่าทำไมถึงขโมยนะครับก็คือเพื่อซ่อนพวกมอไซค์และปลอมตัวเป็นตำรวจคนหนึ่งนะครับผมก็คือเราจะแอบยิงล้อของตำรวจด้วยรถคันนั้นนะครับผมก็คือหน้าที่แฟรงคลินนะครับผมส่วนพวกไมเคิลแล้วก็อีกสองคนนี้ก็จะทำการหนีนะครับผมนี่แหละทุกคนแผนของผมนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะรีบหนีกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมา แล้วก็คือเราเข้าไปในเจ้าตัว tunnel ตรงนี้แล้วนะครับก็คือทางใต้ดินนะครับผมแล้วก็คือที่นี่ก็จะมีการก่อสร้างอะไรเล็กน้อยซึ่งเลสเตอร์ได้บอกทางให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับและทีนี้เนี่ยเราจะค่อยๆไปตรงนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ เราจะต้องรีบออกจากตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบติดอยู่ข้างในตำรวจนี่คือมาด้วยความเร็วสูงและนี้จะเป็นหนึ่งเหมือนแบบการหลอกตำรวจให้แบบหลงทางอะไรประมาณเนี่ยครับผมเราก็คือรบกวนคนก่อสร้างด้วยนะครับผมพวกผมก็มาเที่ยวเล่นเนาะทุกคนเขาก็จะคิดอะไรกับพวกผมอะเนาะว่าแบบไม่มีอะไรจะทำแล้วถึงมาขับมอไซค์เล่นแถวนี้เนี่ยแต่จริงๆก็คือเขาไม่น่าจะรู้จักกับพวกผมละครับแต่ก็ช่างเขาเถอะครับมาจังหวะนี้ก็รีบออกกันเลยก็แล้วกันนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจน่าจะงงไปอย่างเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ยตำรวจไม่งงและยังตามผมได้ผมก็จะเริ่มแผน B นะครับก็คือแผนของแฟรงคลินนะครับผมแฟรงคลินก็คือตามมาจากทางข้างบนอยู่นะครับแฟรงคลินก็ปลอมตัวเป็นตำรวจแหละครับก็อยู่ในรถคันใหญ่ของตำรวจที่ขโมยมานะครับผมและตอนนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ด้วยนะครับว่าไอ้รถคันนั้นเนี่ยมีแฟรงคลินนะครับไม่ใช่เป็นตำรวจแท้นะครับแล้วก็โอ้ทุกคนทางค่อนข้างจะมืดมอของตำรวจบ้างนะครับก็คือเพื่อช่วยเพื่อนตัวเองนะครับและตำรวจอื่นๆก็จะแบบไม่สงสัยนะครับว่าใครยิงมานะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยตามพวกรถของผมอยู่นะครับและทีนี้เขาก็จะไม่รู้ด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยเราจะค่อยๆยิงล้อของพวกตำรวจให้มันแบบรถพวกมันหยุดลง slow ลงอะครับผมซึ่งบอกเลยว่าแผนนี้นี่คือของเลสเตอร์มันเกรียนมากเลยครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่สวยงามมากด้วยนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะได้รับเงินมาเยอะแยะแล้วก็ไปแบ่งปันกันนะครับผมมา แล้วก็หยิบปืนหยิบปืนแล้วก็เล็งล้อของมันแล้วก็ยิงเข้าไปสิครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอารถไอ้มอไซค์สามคันนี้เนี่ยไปขึ้นข้างในด้านหลังรถของผมครับมันจะมีที่เอารถขึ้นอยู่นะครับและหลังจากนั้นเราก็จะหนีไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยรถตำรวจแต่ละคันก็จะแบบรถที่อยู่ด้านหลังนี่คือช้าลงหมดทุกคันแล้วนะครับเนื่องจากผมยิงล้อไปมันก็ยางแบนแล้วขับไม่ได้นะครับส่วนรถคันนี้ก็คือโดนยิงไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เฮ้ยมันยังไม่โดนยิงว่ะทุกคนนี่ครับผมจังหวะนี้รถคันนั้นก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมและทีนี้เนี่ยผมจะรีบทำการให้สามคนนี้เอามอไซค์ขึ้นไปข้างในก็คือเอามอไซค์เข้ามาจอดข้างในรถของผมนะครับและหลังจากนั้นก็คือยังไงล่ะครับภารกิจของเราก็สำเร็จไปแล้วครับผมปล้นอะไรไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับและทีนี้ก็คือง่ายๆครับผมเอามอไซค์สามคันนี้ขึ้นมาในรถของเรานะครับและหลังจากนั้นก็คือกลับบ้านครับผมเอารถคันนี้ไปจอดส่วนตำรวจก็จะไม่สงสัยอะไรนะครับเพราะว่าอีรถตำรวจพวกนั้นนี่คือมันเจ๊งไปอย่างเรียบร้อยนะครับผมและคนข้างในก็โดนผมยิงไปอย่างสวยงามนะครับเขาก็จะสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม้แต่ตำรวจกันเองยังเหลี่ยมกันได้เหรอแต่ก็คือโดนเหลี่ยมไปแล้วแหละครับผมมาแล้วก็คือ จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเนี่ยบนคลิปนี้ก็รีบกดไลค์ให้ถึงห้าสิบไลค์นะครับถึงคลิปต่อไปจะมานะครับถ้าเกิดว่าไม่กดก็คือยังไม่มานะครับผมแล้วก็กดไลค์อะไรนี่คือฟรีนะครับถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาสำหรับคลิปนี้ก็คือคงต้องจบกันแล้วนะครับและทีนี้ก็คือเอารถไปจอดอย่างชิวๆเลยครับผมมาไปไปไป เดี๋ยวเป็นว่าจบจบคลิปนี้ที่แบบจอดรถกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็ค่อยจบคลิปกันนะครับ และทีนี้ก็คือรีบเอารถมาจอดแล้วก็เอาอะไรมาปิดให้เรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวอันดับแรกพวกผมจะออกจากที่นี่ก่อนเลยแล้วก็ซ่อนรถคันนี้ก่อนด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดเราไม่ซ่อนนี่ไม่ได้นะครับแล้วก็เอาผ้ามาปิดอย่างสวยงามเลยทุกคนและแผนการของพวกเราก็สำเร็จไปอย่างสวยงามนะครับผมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสามัคคีคือความสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามัคคีก็จะไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็คือเรียบร้อยครับผมทีนี้ก็เอาตังค์มาแบ่งกัน แล้วก็จบกับภารกิจนี้นะครับ เอาละครับไปละบ๊ายบายช่ำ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 